สวัสดีครับโป้ง Run to Paradise ครับผม วันนี้จะมาพูดถึงรองเท้า ASICS รุ่นหนึ่งที่ต้องบอกว่า กระแสตอบรับดีมากๆในปีที่แล้ว เพราะว่ามันเป็นรองเท้าที่เหมือนมาถูกที่ถูกเวลา แล้วก็มาเติมเต็มความต้องการของตลาดได้เป็นอย่างดีครับรองเท้าที่เราจะพูดถึงวันนี้คือ Asics Superblast สอง ครับผม ต้องเกริ่นก่อนนะครับว่ารองเท้าในตลาดวิ่งก่อนหน้านี้มันมี สาม ประเภทใหญ่ๆ คือ หนึ่ง รองเท้าสาย racing เน้นทำความเร็ว สอง รองเท้าสาย support เน้นการ support บางคนแบบมีอาการบาดเจ็บหรืออะไรก็มักจะเลือกใช้รองเท้าประเภทนี้ หรือคนที่เพิ่งเริ่มต้นวิ่งก็มักใช้รองเท้าประเภทนี้ อย่างที่สามคือเป็นรองเท้า Daily Trainer อันนี้น่าสนใจมากๆ แต่พอ Superblast ออกมาเนี่ยมันเกิดศัพท์ใหม่ศัพท์หนึ่งขึ้นมาคือรองเท้า Super Trainer คือมันแตกต่างจาก Daily Trainer ยังไง คือรองเท้า Daily Trainer ปกติแล้วเนี่ยจะไม่ support เท่ากับรองเท้าสาย support แล้วก็จะไม่ซิ่งเทคโนโลยีก็จะไม่ล้ำเท่ากับรองเท้าสาย racing แต่พอ Super Trainer อย่าง Superblast ออกมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเทคโนโลยีเนี่ยใกล้เคียงกับรองเท้าตัวแข่งของเขาเลย แล้วก็รองเท้ามีความ support สูงเท่ากับรองเท้าสาย support ที่เขามีอยู่เลย เราเลยเรียกรองเท้าประเภทนี้ว่ารองเท้า Super Trainer ซึ่งรองเท้าประเภทนี้มันไม่เคยมีมาก่อนครับ มันก็เลยเรียกว่ามาถูกที่ถูกเวลา เรียกว่าได้รับ feedback ที่ดีมากทำให้หลาย ๆ คนรอเกี่ยวกับ Asics Superblast สอง นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาดูกันว่ามันมีการพัฒนาอะไรขึ้นบ้าง มันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะขนาดไหน รูปทรงมันเหมือนเดิม มันดีขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยครับ อย่างแรกเลยนะครับสำหรับ Asics Superblast สอง เรามาดูความหนาของรองเท้ากันก่อนนะครับ ตัวนี้หนา สี่สิบห้า ข้างหน้า สามสิบเจ็ด ถ้าเกิดเทียบกับตัวเลข Official เดิมเนี่ย ตัวหนึ่งนะครับ สี่สิบห้าจุดห้า ข้างหน้า สามสิบเจ็ดจุดห้า ตัวนี้เหมือน stack แต่ต่ำลงครึ่งเซน แต่ผมว่าถ้าเกิดดูด้วยตาเปล่าเนี่ยแทบจะไม่รู้เลยว่ารองเท้ามันมีความเตี้ยลง ผมว่ามันอยู่ที่วิธีการวัดของเขามากกว่านะครับ และด้วยความหนาของเขานะครับ จะสังเกตว่าปกติแล้วเนี่ย Asics Kayano หรือว่า Asics Nimbus ที่เป็นตัว support สูงสุดของเขาแล้วเนี่ยยังไม่มีความหนาขนาดนี้เลย หมายความว่ารองเท้ารุ่นนี้ support ในระดับเดียวกับ Asics Kayano Asics Novablast รองเท้าที่ support สูงสุดของ ASICS เลยก็ว่าได้ครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพูดถึงเรื่องการ support เนี่ยหายห่วงได้เลย อย่างที่สองคือเรื่อง drop ครับผม สามสิบเจ็ด สี่สิบห้า ตัวนี้ drop แปด drop แปด ก็เรียกว่าเป็นบรรทัดฐานของสมัยใหม่ละ ในเรื่อง drop ใช้งานง่ายมากๆ ไม่มีปัญหา ถัดมาเรามาดูในส่วนของน้ำหนักของ Asics Superblast สอง มั่งครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งจุดเด่นของ Superblast ที่ทำได้ดีมากๆในเวอร์ชันที่แล้วครับ ตัวนี้ ยู เอส เอ็ม เก้า หนัก สองร้อยห้าสิบ กรัม มากขึ้นกว่าเดิม สิบห้า กรัม เพราะตัวแรกนะครับหนัก สองร้อยสามสิบห้า กรัมเท่านั้นนะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วรู้สึกว่ามันทำได้ไม่ได้พัฒนาขึ้น แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดพูดถึงเรื่องน้ำหนักเนี่ยรองเท้า support ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดพูดถึงเทียบกับรองเท้าสาย support นะครับ ปกติแล้วเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ สามร้อย กรัม ตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ กรัม ก็ทำได้ดีกว่ามาตรฐานของรองเท้าสาย support แล้วถ้าพูดถึงถ้าเทียบกับรองเท้าสาย Daily Trainer ล่ะ Daily Trainer ปกติแล้วเนี่ยหนัก สองร้อยห้าสิบ กรัม ตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ทำได้ดีตามมาตรฐานนะครับ ถ้าเทียบกับตัวเดิมรุ่นเดิม Asics Superblast หนึ่ง อาจจะแย่ไปหน่อย แต่ถ้าเทียบกันในหมู่พวกพ้องหรือว่าแบรนด์อื่นๆ หรือว่ารองเท้าประเภทเดียวกัน ถือว่าทำได้ดีกว่ารองเท้าสาย support แล้วก็ทำได้ตามมาตรฐานของรองเท้า Daily Trainer นั่นเองครับผม ถัดมาคือในส่วนหน้าผ้าของรองเท้าหรือว่า Upper นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่โป้งประทับใจที่สุดในการเปลี่ยนแปลงจาก Superblast หนึ่ง มาสู่ Superblast สอง คือเขาใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Woven Upper มันดูธรรมดามาก ดู basic มาก แต่หลังจากที่ได้ลองสวมใส่แล้ว หนึ่งเลยคือมันระบายอากาศขึ้นชัดเจนมากๆ คือถ้าเกิดโป้งชอบ Upper ของรองเท้ารุ่นหนึ่งที่สุดเท่าที่เคยใส่รองเท้ามานะครับ รองเท้ารุ่นนั้นคือ Altra Escalante Laser รองเท้ารุ่นนี้มีความการระบายอากาศอะประมาณนั้นเลย แล้วก็มันมีความที่ต้องเรียกว่าทนทานกว่า Escalante Laser อีก คือคนหน้าเท้ากว้างใส่ได้สบาย โป้งหน้าเท้าปกติใส่แล้วรู้สึกว่าแบบโอ้โหแบบคนหน้าเท้ากว้างใส่ได้ไม่มีปัญหาแน่นอน อย่างที่สองคือลิ้นของรองเท้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับลิ้นบางๆ ให้ความกระชับเท้า ล็อกข้อเท้าได้ดี ในส่วนของข้อเท้าตรงนี้นะครับ มันจะมีคล้ายๆกับนวมบุให้ feeling เหมือนเป็นรองเท้าสาย support คู่หนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้มันมีความกระชับประคองเท้าแล้วก็ support เท้าได้ดีนั่นเองนะครับเรามาดูในส่วนของชั้นโฟมหรือว่าพื้นกลางรองเท้าบ้างครับ ถ้าเกิดดูด้วยตาเปล่าเนี่ยมันอาจจะไม่รู้ แต่เขาบอกว่ารองเท้ารุ่นนี้มีการตอบสนองแรงได้ดีขึ้น เหตุผลก็เขาก็มีเหตุผลที่ชัดเจนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรามองภาพใหญ่ๆของ ASICS ตอนนี้นะครับ โฟมของเขานะครับในซีรีส์ Blast มันมีอยู่สี่อย่าง คือหนึ่ง FlyteFoam Blast อันนี้ก็คือเป็นโฟมที่เขาบอกว่าดีกว่า อี วี เอ ปกตินั่นแหละ อย่างที่สอง FlyteFoam Blast Plus ตัวนี้ก็จะดีกว่า FlyteFoam Blast ธรรมดาทั่วๆไป เขาบอกว่ามันเบากว่ามีความเด้งส่งมากกว่า อย่างที่สามคือ FlyteFoam Blast Turbo ตัวนี้ถ้าเกิดเราสังเกตก็คือใช้ในรุ่นที่แล้วนั่นเอง แล้วรองเท้าที่ใช้ FlyteFoam Blast Turbo ธรรมดาเนี่ยก็เคยใช้ในกับ Asics Meta Speed Sky ไม่ใช่ตัวซีรีส์ปารีสนะครับ เป็นตัวก่อนหน้านั้น แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยปีหนึ่งผ่านมาเขาผลิตโฟมตัวใหม่ขึ้นมา เรียกว่า FlyteFoam Blast Turbo Plus เป็นอีกหนึ่งตัวที่ณตอนนี้เป็นโฟมที่เบาที่สุดแล้ว แล้วก็เด้งที่สุดของเขาแล้ว ใช้อยู่ในในรองเท้า สอง รุ่นก็คือ Asics Meta Speed แปด Paris แล้วก็ Asics Meta Speed Sky Paris นั่นเองครับ ซึ่งโฟมตัวนั้นเนี่ยมาถูกใช้อยู่ในโฟมตัวนี้ ซึ่งในซีรีส์นี้นะครับ Asics Superblast สอง เนี่ยน่าสนใจตรงที่เขาใช้ สอง โฟมหลักๆ คือ FlyteFoam Blast Turbo Plus และ FlyteFoam Blast Plus นั่นเอง เหตุผลทำไมต้องเป็นแบบนั้นครับ แล้วจะสังเกตว่าในโฟมตัวนี้มันมี สอง ชั้นนะครับ สอง ชั้นประกบกันอยู่ คือชั้นบนเนี่ยเป็น FlyteFoam Blast Turbo ใช้กับรองเท้าแนว Racing ส่วนในชั้นล่างเนี่ยเป็น FlyteFoam Blast Plus ใช้กับรองเท้าแนว support ทำไมเขาถึงใช้ สอง โฟมนี้ผสมกัน มันมีก็มีเหตุผลครับ เพราะว่าเขาบอกว่าในส่วนของโฟมชั้นบนที่มันติดเท้าเราเนี่ยมันต้องการแรงตอบสนองเท้าที่ดีนั่นเอง แต่โฟมประเภทนี้แน่นอนว่ามันอาจจะความทนทานมันอาจจะไม่เท่ากับรองเท้าสาย support เขาก็เลยเอา FlyteFoam Blast Plus เนี่ยมาประกบข้างล่างเพื่อเพิ่มความทนทานของรองเท้านั่นเองครับทำให้รองเท้ารุ่นนี้แน่นอนว่าถ้าเทียบกับตัวเดิมมีความนุ่มเด้งมากขึ้น มีความทนทานในระดับที่ต้องเรียกว่าทำได้ตามมาตรฐานของ ASICS อยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ทนกว่าเดิมเท่าไหร่ แต่เด้งขึ้นแน่นอน เพิ่มเติมครับในส่วนของพื้นชั้นพื้นกลางรองเท้าเนี่ยคือในส่วนของ midsole เนี่ยต้องสังเกตว่ารองเท้าที่มันมีความหนาขนาดนี้การจะเพิ่มโมเมนตัมของการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า แน่นอนมันก็ต้องมีเทคโนโลยี rocker shape หรือว่าทรงที่มันเชิดนิดนึง แต่ ASICS ไม่ได้เรียกว่า rocker shape ครับ ASICS เรียกว่า GuideSole นั่นเองก็เป็นเทคโนโลยีคำเรียกของเขานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือทรงเชิดของรองเท้าแหละเพื่อเพิ่มการโมเมนตัมในการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นรองเท้ารุ่นนี้มันก็จะมีความไหลนิดนึงเวลาวิ่งยาวก็จะเรียกว่าไม่ได้ aggressive ถึงขนาดเด้งส่งมาก ก็เป็นแนวกลิ้งไหลนิดนึง แต่ก็มีความนุ่มอยู่ด้วยครับผมในส่วนของพื้นรองเท้านะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าเขาใช้เทคโนโลยีเดิมที่เรียกว่า ASICS Grip ยางเนี่ยมันอาจจะเหมือนเดิม คือยางตัวนี้เขาบอกว่า นอกจากมันมีความทนทานแล้วยึดเกาะแล้วมันมีความนุ่มนวลช่วยในการ support เพิ่มเติมด้วย นี่เขาใส่ใจทุกรายละเอียดแม้กระทั่งพื้นรองเท้านะครับ แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงจริงๆเนี่ยคือเขาพยายามเซาะร่องให้มันลึกขึ้น เพื่อให้มันยึดเกาะได้ดีขึ้นนั่นเอง นอกจากนั้นเนี่ยผมสังเกตแล้วตั้งแต่รุ่นหนึ่งที่ผมใช้เนี่ยคือยางมันทนจริง แต่พอเวลาดอกยางตรงนี้มันหายเนี่ยยางมันจะเรียบครับผมมันจะมีความลื่น การที่เพิ่มเซาะร่องยางแบบนี้แน่นอนว่าผมคิดว่า ในส่วนของพื้นนะครับมันน่าจะทนทานขึ้นนั่นเองครับสำหรับ sizing ของรองเท้ารุ่นนี้นะครับถึงแม้ว่า upper มันจะสบายมากแล้วก็เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้มากๆนะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่าผมใส่ตรงไซส์คือเท้าผม ยี่สิบห้าจุดห้า ใส่ ยี่สิบเจ็ด ได้เลยถ้าเทียบกับ Superblast หนึ่ง ตัวนี้สบายกว่าแต่ความยาวของรองเท้ามันเท่ากันเพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้เพิ่มหรือลดไซส์นะครับแนะนำใส่ตรงไซส์ได้เลยโดยเทียบกับรองเท้าที่มีเป็นหน่วย ยู เอส ครับผมอย่างไรก็ตามครับสำหรับ sizing เนื่องจาก Asics Superblast สอง เนี่ยเป็นรองเท้า Unisex เพราะฉะนั้นสำหรับผู้หญิงอ่ะไซส์มันจะงงๆหน่อยนะครับเราอาจจะเทียบเป็น ซี เอ็ม ของผู้ชายแล้วลดลงครึ่งไซส์อันนั้นสามารถทำได้หรือพี่ๆคนไหนนะครับที่ต้องการรองเท้า Asics Superblast สอง เนี่ยก็สามารถทักมาหาแอดมินเพื่อขอคำแนะนำเพิ่มเติมได้นะครับสรุปนะครับว่ารองเท้ารุ่นนี้จาก Asics Superblast หนึ่ง ที่ดีอยู่แล้วมาสู่ Asics Superblast สอง มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับ พูดถึงในการเปลี่ยนแปลงในด้านที่ดีก่อนผมว่าหนึ่งเลยคือในส่วนของ Upper อันนี้ดีมากดีแบบดีน่าใจหายดีเป็นแบบเรียกว่าเป็น Upper ที่ทั้งระบายอากาศดีมีความยืดหยุ่นสูงกว้างอันนี้ตอบโจทย์มากๆอย่างที่สองมันมีการเปลี่ยนแปลงโฟมครับผมซึ่งจากเดิมเนี่ยเขาใช้โฟม Blast Turbo ธรรมดาตอนนี้เขาใช้ Blast Turbo Plus ซึ่งเป็นโฟมที่ดีที่สุดของเขาในส่วนของการเปลี่ยนแปลงนี้แน่นอนว่ามันตอบสนองแรงได้ดีขึ้นอย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดไม่ได้เป็นคนวิ่งเร็วขนาดนั้นนะครับแบบวิ่งแบบอัดๆหรืออะไรแบบนี้โฟมตัวนี้มันอาจจะไม่ได้แตกต่างจากโฟมตัวเดิมมากอันนี้ส่วนตัวผมรู้สึกแบบนั้นนะครับ เปลี่ยนแปลงที่สามผมคิดว่าพื้นดอกยางของเขาเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆคือการเซาะร่องให้มันลึกขึ้นเนี่ยแน่นอนหนึ่งมันทนทานขึ้นในส่วนพื้นสองมันยึดเกาะได้ดีขึ้นเวลาเราเจอพื้นลื่นๆนั่นเองอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับสามอย่าง และการเปลี่ยนแปลงที่ผมรู้สึกว่า มันจะดีมากๆเลยถ้าเกิดไม่มีการเปลี่ยนแปลงนี้นะครับคือในส่วนของน้ำหนักนั่นเองคือในส่วนของ Asics Superblast หนึ่ง ที่เกิดมาก่อนหน้านี้นะครับหนักสองร้อยสามสิบห้ากรัมตัวนี้หนักสองร้อยห้าสิบกรัมถามว่าหนักไหมถ้าเทียบกับคนอื่น ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้หนักหรอกมันก็ทำได้ดีอยู่ในมาตรฐานของมันด้วยซ้ำแต่ มาตรฐานของเขาเคยสูงมาก่อนหน้านี้ละพอมันลดลงนิดนึงก็เป็นจุดเดียวที่ผมคิดว่า Asics Superblast เนี่ย Asics Superblast สองเนี่ยมีปัญหาในส่วนของน้ำหนักครับผมแต่ว่าโดยรวมก็ยังไม่ได้หนักครับผม Asics Superblast สอง เหมาะกับใครต้องบอกก่อนว่ารองเท้าประเภท Super Trainer แบบนี้นะครับแน่นอนว่าผมนะครับส่วนตัวผมคิดว่าเหมาะกับคนทุกคนไม่ว่าจะเพิ่งเริ่มต้นวิ่งหรือเป็น serious runner ขนาดไหนรองเท้าประเภทนี้ก็ตอบโจทย์ได้ใส่ได้ทุกวันไม่ว่าจะวิ่งช้าไม่ว่าจะวิ่งเร็วไม่ว่าจะวิ่งใกล้ไม่ว่าจะวิ่งไกลตอบโจทย์หมดแล้วถามว่าเหมาะกับรูปเท้าแบบไหนครับผมคือต้องบอกก่อนว่ารองเท้ารุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อคนเท้าปกติเท้าเว้าถามว่าคนเท้าแบนใส่ได้ไหมก็ต้องตอบก่อนว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมมั่นใจว่าใส่ได้เพราะว่ามันประคองเท้าได้ดีพอสมควรหมายความว่ารองเท้ารุ่นนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นเท้าแบบไหนก็ใส่ได้ไม่ว่าจะวิ่งเร็วก็ใส่ได้ไม่ว่าจะวิ่งช้าก็ใส่ได้ไม่ว่า เป็นคนเพิ่งเริ่มต้นวิ่งหรือวิ่งจริงจังก็ใส่ได้มันทำให้รองเท้ารุ่นนี้ถึงมีชื่อเรียกว่ารองเท้า super trainer นั่นเองเรียกว่ากินรวบเลยนะครับในตลาดเลย สุดท้ายรองเท้าที่ต้องบอกก่อนว่า มันมีข้อดีมันก็ต้องมีข้อเสียรองเท้าที่มันครอบคลุมจักรวาลขนาดนี้นะครับถามว่ามีข้อเสียไหมแน่นอนว่าในเรื่องของราคาเป็นอีกปัจจัยหนึ่งในการเลือกซื้อรองเท้าสำหรับผมนะครับรองเท้ารุ่นนี้ถามว่าแพงไหมสำหรับผมถ้าเทียบกับ Daily Trainer รุ่นอื่นๆก็ถือว่าแพงรองเท้ารุ่นนี้ราคา เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท แต่ว่าถ้าเกิดราคาเนี่ยไม่ใช่ปัญหาแล้วพี่คิดว่าอยากซื้อรองเท้าคู่เดียวจบแบบคู่เดียวจบคือไม่ได้ซื้อเพราะความอยากได้นะซื้อเพราะจุดประสงค์การใช้งานนะรองเท้ารุ่นนี้แทบไม่ต้องคิดเลยว่าเราจะใช้งานแบบไหนใช้งานแบบไหนก็ได้ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆสำหรับ Asics Superblast สอง ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Asics Superblast สอง รองเท้าคู่เดียวจบมีอยู่จริงครับผมมีให้ลองแล้วที่ Run to Paradise ทุกสาขาครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ